อยากเด็ดดวงดาวมอบเอาไว้ให้เธอ คนดีอย่างเธอเป็นดังคนโลกใฝ่ฝัน แม้สวรรค์แสนไกลหรือโลกไหนก็ลือลั่น เป็นรางวัลและตำนานอันยิ่งใหญ่ จะเป็นตะวันสาดส่องแสงสีทอง ให้เธอเฝ้ามองอยู่กลางท้องเธอเรื่อยไป ด้วยใจใสแย้มบานดังตัวฉันอยู่เคียงไกล เป็นธงชัยสู่เป้าหมายอันสูงส่ง นิรันดร์
ค่ะสวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งในรายการคุณครูไม่ใหญ่อินมายฮาร์ท กับดิฉันกัลยาณมิตรกฤทัยจิรกุลเมธาวัฒน์ วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษ จะมาร่วมแบ่งปันแชร์ประสบการณ์ ที่ได้เข้าวัดพระธรรมกายมา จบจนตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ว่าประทับใจอะไรในวัดพระธรรมกายเดี๋ยวเรามาพบกับ พี่ชื่นใจกันเลยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะพี่ชื่นใจ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะอยากให้พี่ชื่นใจค่ะแนะนำตัวเองชื่อเสียงเรียงนามทำงานอะไรแล้วก็เข้าวัดมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ค่ะชื่อจริงนะคะชื่องามลักษณ์อาสิงสมานันท์ชื่อเล่นชื่อชื่นใจนะคะ ตอนนี้ก็ยังทำงานอยู่ที่บริษัท NT โทรคมนาคมแห่งชาตินะคะบริษัทมหาชน แล้วก็เข้าวัดมาครั้งแรกเมื่อปี 2545 ค่ะตอนนั้นเป็นพิธีปิดเทรดดิ้งแผ่นสุดท้ายวิหารหลวงปู่ค่ะ
ค่ะแล้วหลังจากที่มาวัดแล้วค่ะ อะไรทำให้พี่ชื่นใจมาวัดแบบต่อเนื่องเลย ประทับใจอะไรบ้างคะ
ค่ะก็ครั้งแรกที่มาเนี่ยเพราะว่าเพื่อนนะคะเป็นกัลยาณมิตรชักชวนให้มาซึ่งตอนนั้นน่ะ ยังมีข่าวของวัดในแง่ที่ไม่ดีนะคะซึ่งเราก็เสพข่าวแล้วก็มีความรู้สึกว่า เราเชื่อตามข่าวแล้วเราก็ไม่อยากมา แต่เพื่อนก็คะยั้นคะยอให้มานะคะแล้วก็เราก็ ลองไปพิสูจน์ดูว่าเป็นอย่างที่เขาพูดกันหรือเปล่า ค่ะก็เลยตัดสินใจมาแล้วก็พอมาถึงก็ เห็น คนนะคะจำนวนเยอะมากเลยเขาก็ใส่ชุดสีขาว แล้วก็นั่งปฏิบัติธรรมกันนะคะ แล้วก็ ตอนที่นั่งปฏิบัติธรรมเนี่ยทุกคนก็เงียบ เงียบแล้วก็รู้สึกว่า ประทับใจมากเลยว่า คนเยอะแต่ว่ามันอยู่
ค่ะ
ในแบบภาวะที่แบบทุกคนเหมือนกับอยู่คนเดียวอะค่ะ
ค่ะอืม
ก็เลยทำให้ตรงนั้นน่ะประทับใจมากแล้วก็ พามาภายในวัดก็เริ่มเพื่อนก็เริ่มชวนว่าให้มาบูชาข้าวพระวันอาทิตย์ต้นเดือนเพราะว่าเป็นพิธีบุญใหญ่ ก็ตอนนั้นก็พาลูกมานะคะเริ่มมาพิธีบูชาข้าวพระ แล้วหลังจากนั้นเพื่อนก็บอกว่าให้มาทุกอาทิตย์เพราะว่าเป็นบุญที่พระเดชพระคุณหลวงปู่จะกลั่นแก้ธาตุธรรมให้เรา เราได้มารับบุญจากท่านแล้วก็จากการนั่งปฏิบัติธรรม ก็เริ่มพาลูกมาทุกอาทิตย์เลยค่ะ
ค่ะ
ตอนแรกๆก็นั่งอยู่ท้ายๆสภาตอนนั้นยังไม่มีห้องแก้ว
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะก็นั่งอยู่ท้ายๆสภาก็มาเจอเพื่อนจากหลายๆที่อะค่ะ
ค่ะ
ก็มาเป็นหมู่คณะเดียวกัน
อืม
เพื่อนก็ชวนว่าเราไปนั่งข้างหน้ากันดีไหมจะได้เห็นพระเดชพระคุณหลวงพ่อชัดๆตอนแรกก็เฮ้ยเราจะไปได้เหรอเราเป็นแบบ เป็นแค่คนธรรมดาเราไม่ใช่เจ้าภาพใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่เพื่อนก็บอกไปได้ ก็เลยได้ไปนั่ง แถวแบบใกล้ๆหลวงพ่อก็จะเห็นหลวงพ่อชัดแล้วก็
อืม ค่ะ
พาลูกสองคนมาลูกสาวกับลูกชายค่ะมาตั้งแต่เล็กๆแล้วเราก็เอ๊ะถ้าเราพาลูกมาแล้วลูกอ่ะ จะไปทำอะไรซึ่ง ถ้าเขามานั่งกับเราเด็กอะค่ะเขาก็จะยุกยิกยุกยิก
ค่ะ
ก็เลยเห็นแถวเด็กๆที่เขามาต้อนรับพระเดชพระคุณหลวงพ่อก่อนที่จะเกิดพิธีกรรมอะค่ะ
ใช่ค่ะ อืมค่ะ
ก็เลยถามเขาว่าเด็กๆพวกนี้เราจะต้องพาไปตรงไหนไปรับบุญก็บอกว่าให้ไปที่บูธต้อนรับระดับโลก
ค่ะ อื
ก็เลยพาลูกสองคนไปรับบุญตรงนั้นแล้วเราก็เป็นอิสระมาอยู่กับหมู่คณะแล้วก็มานั่งสมาธิ
ม อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
จุดแรกที่พี่ชื่นใจประทับใจใช่ไหมคะก็มาวัดแล้วคนเยอะแยะเลยแต่ทำไมเงียบจังเลยปฏิบัติธรรมก็เงียบมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เราก็เป็นหนึ่งในหูช่วงนั้นก็ว่าได้มากันนับหมื่นนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ก็ได้บรรยากาศของความเงียบถูกต้องนะคะ
ใช่
ก็เป็นบุญมากเลยที่พี่ได้ก้าวเข้ามาและยังไม่พอติด
ค่ะ
ทำหน้าที่ผู้นำบุญด้วย
ค่ะ
ชวนเป็นกัลยาณมิตรชวนทั้งครอบครัวมาเลย
ค่ะ
ก็จุดเด็กก็มีนะคะ
ใช่ค่ะ
มีค่ะจุดเด็กก็ให้เด็กเข้าไปอยู่ในส่วนของเด็กก็เป็นเด็กก็จะได้บุญไปด้วยเพราะมาอยู่ในขอบเขตรั้ววัดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อีกหนึ่งอย่าง พี่ชื่นใจประทับใจอะไรในคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อคะของคุณครูแม่ใหญ่ของเราอะค่ะ
ค่ะ ก็
แล้วนำมาปรับใช้อะไรบ้าง
ค่ะ คำสอนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะ มีเยอะแยะมากมายเลยแต่ว่าที่ประทับใจอันดับแรกเลยก็คือคำสอนที่เราไม่เคยได้ยินจากที่อื่นมาก่อนก็คือว่าเราเกิดมาทำไมนะคะก็คือท่านก็บอกว่าเราเกิดมาเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้งแสวงบุญสร้างบารมี ซึ่งคำพูดนี้ ที่อื่นเขาไม่เคยพูดแล้วเราก็เพิ่งมาได้ยินที่นี่เป็นครั้งแรก มันก็ทำให้เราแบบ คิดขึ้นมาว่าเออจริงเนาะ ชีวิตที่ผ่านมาก่อนที่เราจะได้เข้ามาที่วัดพระธรรมกายเนี่ย เราไม่มีเป้าหมายเหล่านี้ เราก็อยู่ไปวันๆหนึ่งในสังคมซึ่งสังคมข้างนอก เขาก็ ไม่ได้รักษาศีลห้าอย่างจริงจังนะคะ
ค่ะ
ก็ใช้ชีวิตผิดข้อ1ถึงข้อ
เรื่อยๆ
5เราก็บางทีเราก็ผิดโดยที่เราเห็นว่ามันเป็นความปกติของมนุษย์
ใช่ ค่ะ
เราไม่ทราบว่าเฮ้ยสิ่งนั้นน่ะมันเป็นข้อยกเว้นที่ พระบรมศาสดาให้ไว้แต่พอเรามาฟังคำสอนจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ย พระเดชพระคุณก็จะเน้นย้ำ ให้เราทำในสิ่งที่ถูกที่ควร เราก็เริ่มปฏิบัติตามค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ประทับใจในคำสอนของหลวงพ่อผ่านจากโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา
อืมค่ะ
ซึ่งท่านมาลงสอนให้ทุกวัน แล้วท่านมาด้วยรอยยิ้ม แล้วก็ให้ความสนุกสนาน
อืมสาธุ
เพลิดเพลิน ทั้งที่เป็นการแสดงธรรมะ
ค่ะ
ซึ่งจากที่เรา เห็นจากข้างนอกอะ
ค่ะ
ธรรมะก็คืออะไรที่ยาก
อืม
ภาษาบาลีเราฟังแล้วเราก็ไม่เข้าใจ
ค่ะ
แต่พอเรามาเข้าโรงเรียนอนุบาลฝันในฝัน ธรรมะที่หลวงพ่อกรองย่อยมาให้เราแล้วเนี่ย มันฟังแล้วแบบคำพูดที่ท่านใช้ทำไมมันเข้าไปในใจเราแบบง่ายมาก แล้วเราก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ในการทำงานในการปฏิบัติตนในสังคมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้เรามีความสุขแล้วก็มีชีวิตอยู่ในสังคมได้ อย่างเบิกบาน
ค่ะ
แล้วก็ไม่เบียดเบียนใคร
ค่ะ
เป็นที่พึ่งของตัวเองได้ ค่ะ
ยอดเยี่ยมเลยค่ะพี่ก็ธรรมะเนาะเราประโยคคำว่าทำพระนิพพานให้แจ้งแสวงบุญสร้างบารมี
ค่ะ
ถ้าพูดไปแล้วอะข้างนอกหาฟังได้ยากเลยนะคะประโยคนี้มีที่นี่นะคะแล้วก็เป็นอะไรให้เราได้ครบเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำพระนิพพานเราก็ทำได้
ค่ะ
แสวงบุญเราก็แสวงได้ใช่
ใช่ค่ะ
แสวงสร้างบารมีเราก็สร้างได้ใช่ไหมคะที่นี่ครบครันนะอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่พี่ประทับใจ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
สาธุค่ะ
ค่ะแล้วอยากให้พี่ชื่นใจมีอะไรที่อยากจะฝากบอกพูดผ่านช่องทางนี้ถึงคุณครูไม่ใหญ่บ้างคะ
อ๋อค่ะก็ทุกวันนี้ คุณครูแม่ใหญ่อะ อยู่หน้าศูนย์กลางกายของลูก ตลอดเวลาเลยนะเจ้าคะ แต่ลูกอะอยากเห็นหลวงพ่ออยากเห็นพระเดชพระคุณเป็นๆอยากได้ยินเสียงของพระเดชพระคุณ สดๆอย่างที่เคยได้ยินเจ้าค่ะ ลูกก็ขอน้อมนำบุญทุกบุญที่ลูกได้ ทำมาตั้งแต่ภพชาติแรกที่เกิดมาเป็นมนุษย์จนถึงปัจจุบันวันนี้ น้อมถวายบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ขอให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ชนะอุปสรรคหมู่มารทั้งหลายได้ในเร็ววันแล้วก็กลับ มาเป็นคุณครูไม่ใหญ่ ในโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาให้ลูกๆทั่วโลกได้เข้ามาเป็นนักเรียนเหมือนอย่างเช่นที่เคยผ่านมา ด้วยตัวเป็นๆเลยนะเจ้าค่ะ
สาธุ ว้าวไม่ธรรมดาเลยค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะพี่งามรักอาสิงสมานันท์หรือพี่ชื่นใจของเรานะคะก็เป็นอะไรที่มาร่วมแชร์แบ่งปันให้ความประทับใจกับผู้ชมไม่มากก็น้อยนะคะแต่หนูว่าได้มากเลยนะคะยังไงพวกเราก็สามารถนำมาปรับใช้แล้วก็ประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราเองได้นะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนขอบคุณมากนะคะ
อยากเด็ดดวงดาวมอบเอาไว้ให้เธอ คนดีอย่างเธอเป็นดังคนโลกใฝ่ฝันแม้สวรรค์แสนไกลหรือโลกไหนก็ลือลั่น เป็นรางวัลและตำนานอันยิ่งใหญ่ จะเป็นตะวันสาดส่องแสงสีทอง ให้เธอเฝ้ามองอยู่กลางท้องเธอเรื่อยไปด้วยใจใสแย้มบานดังตัวฉันอยู่เคียงไกล เป็นธงชัยสู่เป้าหมายอันสูงส่ง นิรันดร์